ใส่
มักมัน5 นาทีแล้วอะมันถึง5 นาที
เออ เออมันถ้าเป็นแบบถ้ามึงลองสัก18 นาทีก่อนก็ได้ ถ้ามันลงไม่ได้ก็ต้องอัดใหม่ เพราะว่าถ้ามึงลงแต่คลิปวิดีโอมันก็จะแบบสร้างแนวให้มึงลงคลิปวิดีโออย่างเดียวได้ ถ้ามึง เอ้ย มันน่าจะ5 นาทีแหละ เพราะว่ามึงลงแต่คลิป short มึงกดหยุดเลย
กดหยุดแล้วยังไงต่อ
กดไม่ใช่ปุ่มนี้กดนี่ แล้วก็มึงจำวิธีที่เราเคยสอนกันได้ไหม
ดูทำได้ทำไม
มึง เดี๋ยวกูทำให้อะตรงนั้น
เอ้ยไปทำข้างนอก
มึงจะให้กูทำข้างนอกยังไงเนี่ยแบตกูเพิ่ง18
ฮะ
แบตกูเพิ่ง18เนี่ยทำในห้องเถอะขอร้องถ้างั้นเอาแบตนี้แม่มึงไปทำข้างนอกเดี๋ยวกูทำข้างใน
เออแล้วจะได้ยินเสียงกันไหมล่ะ
เออน่ะมันต้องได้ยินหรอก
เออ
ได้ยินเป็นทำเพื่ออะไร โดนกูแน่ไอ้ฟ้า ปิดประตูดีๆหน่อยดิทีหลังบัสซาเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทุกคน <coughs> นุกตาฝาดไปเองหวยกูตาฝาดไปเอง มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ถ้าทุกคนตาฝาดทุกคนก็จะมองเห็นสิ่งที่ไม่เป็นจริงอย่างเช่นเมื่อกี้ เมื่อกี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกคนแค่คิดไปเอง ใช่ทุกคนแค่คิดไปเอง ผมจะชนบ้านอันนี้ให้มันเท่ระเบิดต้องไอ้ควยแล้วกูจะขึ้นยังไงฮะ
มาร์คมาร์คมาร์ค
วะ
มาร์คถ้ามันหยุดแล้วอ่ะ ต้องทำไง
หยุดแหละ
ถ้ามัน
อ๋อ ก็คือมึงหยุดคลิปเหรอ
เออถ้าปิดคลิปแล้วอ่ะแล้วมันต้องทำไง
เนี่ยอ่ะต่อ
โอ้มาเร็วครับมาเร็วครับ เครื่องบินไฟบ่ฮู้
บลู
อะไรเนี่ย
ฮะเฮียอะไรเนี่ย
เหี้ยเอวมักอยู่ตรงไหนเนี่ย
โอ้กูอยู่ตรงนกกระทุงแต่กูกลายเป็นซากนกพิราบ
จะไป
ตัดก่อน
จะไปต่อ จะไปมุ่งหน้าไปต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวกูตัดนะ
ฮะ
เออขอโทษทุกคนนะครับผมเผลอกดหยุดคลิปนานเกินมันคือเก้าอี้เลย
คลิปอะ
เหรอ
เดี๋ยว เหลืออีกสองรอบ
โอเค
เหลืออีกสองรอบถึงจะจบคลิป
ไอ้ข่วยเอ้ย
โอ้
อุตส่าห์อัดตั้งนานอ่ะ ไอ้ออสตินกูอุตส่าห์อัดตั้งนาน สรุป กูลืมกดถ่ายคลิปต่อ ไอสัตว์เอ้ย
อิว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 นักกษัตริย์มาแล้ว
ไป วู้
อิว
โมไซ
ไปสู้ สู้ เอารถถัง รถถังไป
โมไซ
รถถังไป
ไม่โดนเฮียอะไรเลย แม่งเอ้ย5 นาทีครั้งนี้ก็พอละ
รถพลิกครับ รถเต้นครับ รถเต้น รถเต้น
ขอตัดคลิปตรงนี้ไปก่อนนะครับ
เอาเครื่องบินมา
มึงไม่ต้องขี่ มึงก็เป็นได้แค่ตัวประกอบ
ตอนนี้มามีเงินกี่บาทอะ
13เบิร์ด
มี1 บาท
ว้าย
บิน
ไอ้ข่วยกูยิงไม่ทัน
รถคันนี้โคตรเร็วอะ
นกกระทุงมันเร็วมากนะ แต่มันเป็นสายพีชีพ
ยิง
มันถึงเร็วไง มันควรมาใส่
ยิงทุกอย่าง ยิงทุกอย่างที่ขวางหน้า
มันควรมาใส่เว้ย เพราะว่ามันบินเร็วมาก
นี่คือ
มาใส่
ยิงทุกอย่างที่ขวางหน้า
บายบาย ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อน บายบาย